คนเกิดวันอาทิตย์คุณฟังทางนี้ อยากขายของออนไลน์ปังๆ มาดูของที่เหมาะสมกับคุณ เข็มทิศชี้นำทาง ดวงชี้นำชีวิต ยุคนี้อาชีพขายของออนไลน์มาแรงสุดๆ หลายคนเริ่มเปลี่ยนจากการเป็นลูกค้ามาเป็นแม่ค้ามือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทำอาชีพหลัก เปิดร้านขายของออนไลน์ full time หรือทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แบบพาร์ทไทม์ ถ้าอยากขายของออนไลน์ให้ได้ปังๆ มีออเดอร์เข้ารัวๆไม่ขาดสาย แต่ยังไม่รู้จะเริ่มขายอะไรดี วันนี้อาจารย์มีแนวทางและไอเดียสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นโดยพื้นฐานเป็นคนพูดจาดีมักมัดใจคนเก่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าได้เดินหน้าทำอะไรก็จะทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังทำอะไรก็มีเพื่อนพ้องคอยส่งเสริมสนับสนุน มีความเป็นผู้นำและเชื่อมั่นในตัวเองสูง เหมาะกับการขายของออนไลน์อะไรก็ได้ที่ผลิตขึ้นมาเอง เช่นงาน handmade ต่างๆ เครื่องประดับ เคสมือถือ พวงกุญแจ ลูกกุญแจ รูปวาด รูปถ่าย หรือแม้แต่การขายขนมขายของกิน เรียกได้ว่าขายอะไรก็ได้ที่เป็นงานใช้ฝีมือจากตัวเรา ส่วนท่านใดเริ่มต้นไม่ถูก ต้องการปรึกษาอาจารย์โดยตรง คลิกที่โปรไฟล์ กดที่ลิงก์เข้าบ้านเขียวทักมาสอบถามปรึกษาได้เลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจ กดให้ของขวัญ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟเป็นรายการโปรด กดแชร์เพื่อนที่รัก เพื่อที่จะได้ทราบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย